สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับเหรียญตา The Hunt Mega Edition เช่นเคยนะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Hell Kitchen นั่นเอง เราจะไปทำอาหารกันนะครับนะ วิธีการรับเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมกันเลย เมื่อเข้ามาใน map แล้วให้เรามาคุยกับกอร์ดอนแรมซี่นะครับ ตัวกอร์ดอนนะครับก็จะยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากด E คุยกับกอร์ดอนแรมซี่ได้เลยนะครับ
ใครเอาเขามาบัง
เมื่อเราคุยกับกอร์ดอนแรมซี่เสร็จแล้วให้เรามายืนตรงวงสีขาวๆตรงนี้นะครับ และเราจะต้องมี player อย่างน้อย สี่ คนขึ้นไปถึงจะเริ่มเกม เมื่อเรา warp มาในรายการของ Hell Kitchen แล้วนะครับ มันก็จะมี cutscene กอร์ดอนแรมซี่ออกมาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับ Hell Kitchen นะครับนะ ซึ่งมันก็ต้องรอนะครับ เพราะไม่มีปุ่ม skip อันนี้เศร้ามาก วิธีการรับเหรียญตาของ The Hunt นะครับ เราจะต้องเสิร์ฟอาหารให้คนทั้งหมด ห้า คนนะครับ โดยวิธีการทำอาหารนะครับ อย่างแรกให้เราเดินตามสีมาหยิบเอาวัตถุดิบก่อนนะครับ ซึ่งวัตถุดิบที่เราต้องหยิบมันก็จะมีบอกอยู่นะครับ เป็นลูกศรบอกนะ ต่อมาก็ให้มาตู้เย็นหยิบเอาของตามที่ลูกศรมันบอกเหมือนเดิม เมื่อเราหยิบวัตถุดิบมาแล้วก็ให้ทุกคนเดินตามสีมานะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนกด E แล้วก็ให้เลือกวัตถุดิบมานะครับนะ เราจะต้องทำทั้งสองวัตถุดิบเลยนะครับ ขั้นตอนการทำอาหารก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ก็ให้ทุกคนเดินตามสีมานะครับ ใครไม่มีสีก็ให้ทุกคนกดตรงปุ่มด้านบนที่เป็นรูปดาวนะครับที่มันเป็นสีอะนะครับ ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายคือการจัดอาหารนะครับ ก็ให้เราเอาอาหารนะครับมาวางไว้ที่จานแบบนี้และให้ทุกคนนะครับเอาอาหารที่เราทำเนี่ยนะครับไปให้กับลูกค้านะครับ ก็ให้เดินมาและกด E ให้ลูกค้าเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะขึ้นบอกเราอยู่ทางด้านล่างซ้ายนะครับว่าเรานั้นให้อาหารลูกค้าไปแล้วกี่คนแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรารอรอบใหม่แล้วก็ให้ทำเสิร์ฟลูกค้าแบบนี้ให้ครบ ห้า คนนะครับ เมื่อเราเสิร์ฟครบ ห้า คนแล้วก็ให้เรากลับไปคุยกับกอร์ดอนแรมซี่ที่หน้าล็อบบี้นะครับแล้วก็จะได้ตัวโทเค็นมาแบบนี้เลยนะครับ วิธีการรับก็มีเท่านี้แหละ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ bye